ไม่ใช่วาฟเฟิลนะเขียวๆนี่กุยช่ายค่ะ เราลองทำขนมผักกาดกุยช่ายด้วยเครื่องทำวาฟเฟิลค่ะ ใครสนใจดูสูตรท้ายคลิปนะเราไปดูมาจากพี่พลฟู้ดมาเฟียขอบคุณมากๆเลยค่ะเราปรับปรุงใหม่ตามวัตถุดิบที่เรามีใช้ได้นะเพื่อนๆเนื้อแป้งข้างในน่ะจะหนึบๆแต่ข้างนอกกรอบๆค่ะสารภาพว่าลืมล้างกุ้งแห้งค่ะหัวผักกาดเราก็ไม่ได้บีบน้ำออกนะดูสิเพื่อนๆก็จะแห้งๆค่อยๆเติมน้ำทีละช้อนค่ะกุ้งแห้งเราเค็มนิดนึงเราปรุงรสนิดหน่อยค่ะ
เรา แต่ เนื้อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อนที่จะทำปรับปรุงรสชาติเองนะคะ บ้านเรากินค่อนข้างจืด เติมน้ำจนพอปั้นได้นะคะเราปั้นก้อนกลมก้อนละ
ของ
40 กรัมค่ะ ได้ทั้งหมด 16 ก้อนพอดีเลย เพื่อนที่ไม่มีเตาวาฟเฟิลนะ ใช้กระทะก็ได้ค่ะ ทาน้ำมันที่กระทะนิดหน่อย ปั้นก้อนกลมแล้วกดให้แบนค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะนี้ของเราก็ลืมกดเนาะ
อัน
ออกมาอย่างนี้ค่ะ ผิวข้างนอกกรอบค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้อุ่นกินด้วยเตาติ้งก็ได้รสชาติกำลังพอดีค่ะ
รส
แต่อุ๊ยลืมทำน้ำจิ้ม เอาซอสพริกดีไหมอะ